Hello แม่มดซาร่ามาแล้วค่ะ EP 12 ลัคนาราศีกุมนะคะ คุณกุมนะ 20 มกราถึง 18 กุมภาเรามาเช็คพลังงานคุณกุมเรื่องความรักกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ พลังงานความรักของคุณกุมนะ แม่มดเช็คคุณกุมที่ in relation อยู่ตอนนี้ว่า เกิดอะไรขึ้นกับคุณกุมบ้างในช่วงลูปเมษานี้นะคะ1-15 เมษา 62 นะจ๊ะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะ เอาล่ะ พลังงานคุณกุมนะคะ ขอให้เปิดลิขิตฟ้าคุณกุมด้วย ใบแรกของคุณกุมที่มี relation อยู่ คุณได้ The Lovers ความรักของคุณเกิดอะไรขึ้น หรือจะมีคนมากกว่า2คนนะคะ เช็คต่อไม่รอแล้วนะ ใบที่2 Five of Pentacles นี่ไง คนมากกว่า2คนจริงๆ คุณทะเลาะกัน คุณเคลียร์กันแล้วเคลียร์ไม่ลงนะคะ ทำไมถึงมีมากกว่า2คน Ten of Swords คุณหาทางออกให้ความรักของคุณไม่ได้นะคุณกุม คุณกุมมีปัญหาเรื่องความรักนะจ๊ะ ในช่วงสงกรานต์เฟสนี้ The Magician อาจจะมีใครใช้เล่ห์เพทุบายหรือ บอกว่าโสดอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้โสดอย่างที่พูด บอกว่าเลิกเอาไม่ได้เลิก The Moon เอาละชัดเจนมากนะ ทั้ง10ดาบทั้ง The Moon ทั้ง5เหรียญนะคะ และยังจะเจอ Magician เข้าไปอีกนะ Page of Pentacles คุณดีลกับคนที่มีพลังงานของความเป็นเด็ก ความไม่รับผิดชอบนะ รักสนุกนะคะ สายปาร์ตี้ สายเจ้าชู้ Five of Cups คุณมีปัญหาเรื่องความรักแน่นอนคุณกุม เดี๋ยวแม่มดจะเช็คด้วยสำรับนี้ให้ว่า คุณกุมที่มี relation อยู่ คุณเจอปัญหา แล้วคุณจะทำยังไงต่อ ถามจากจักรวาลดูดีกว่า ว่าลูปพลังงานของคุณจะบิดจะหมุนไปทางไหนนะคะ ในช่วงลูปต้นสงกรานต์นี้ Ten of Coins หรือจะบิดไปทางงาน แล้วก็เงิน ขออีก2ใบสำหรับ relation ของคุณกุมนะ Tradition อาจจะเป็นคนที่คุณแต่งงานด้วย อาจจะเป็นคนที่คุณ คิดจะแต่งงานด้วย แล้วดันไปจับโป๊ะได้ Transformation นี่ไง มันเหมือนกับว่าอยู่ๆคุณก็ไม่รู้จักเขาขึ้นมา อยู่ๆเขาก็เป็นอะไรที่คุณไม่เคยรู้จักในโซนนี้มาก่อน เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นในความสัมพันธ์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการยักย้ายถ่ายเทในความสัมพันธ์ของคุณกุม Nine of Coins ไม่แน่นะ คุณอาจจะไปเรื่องของงาน เรื่องของเงินเลยจริงๆ Nine of Cups คุณดูเหมือนกับว่าถ้าว่าความรักมันไม่ดี ไปเรื่องงานก็ได้ นี่ไง Ten of Staff ไปบ้าพลังเรื่องงานเลยดีกว่านะคะ นี่คือคุณกุมที่มี relation อยู่ เรามาเช็คต่อ ถามจากจักรวาลต่อดีกว่าว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกุมในช่วงนี้นะ ซึ่ง ดูค่อนข้างจะสตรองในตัวเองพอสมควร ดูคุณตัดสินใจคุณเทคุณบล็อกคุณเลิกคุณไม่ หันหลัง คุณหันหลังให้ความสัมพันธ์นะคะ Make the effort มันมีอะไรที่คู่ควรของกับคุณอยู่นะ มันมีอะไรที่คู่ควรกับคุณอยู่นะคะ อะไรที่คู่ควรล่ะ ไปต่อ You deserve love คุณคู่ควรกับความรักที่ดีอะคุณกุม ใครที่ใช่จะไม่เหนื่อย ใครที่ใช่จะไม่ต้องพยายามนะคะ Soulmate เพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่นะ จักรวาลบอกว่าคุณคู่ควรได้คนดีๆ ใครที่ไม่ดีมีแล้วไม่ดีไม่ต้องมีนะคะ และขอให้คุณเนี่ย มีความหวังอย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ คุณคู่ควรกับอะไรที่มีคุณค่า และคุณค่าที่คุณคู่ควรก็คือ soulmate นะ คู่แท้คู่บุญคู่บารมี เรามาถาม ครูบาอาจารย์กันดีกว่า ด้วยไพ่สำรับนี้นะคะ ที่สามารถเปิดลิขิตฟ้าได้ว่า คุณกุม จะเป็นยังไงใน relation นะคะ จะมีการมาเจรจาเรื่อง ใครบางคนนะ จะมาเจรจากับคุณเรื่องคนอีกคนหนึ่ง เรื่องใครที่มากกว่าคนสองคนในความสัมพันธ์นะคะ แล้วเป็นในลักษณะของแฟนเก่า เป็นในลักษณะของความสัมพันธ์ลึกซึ้งด้วย หรืออาจจะเป็นแม่ของลูกเป็นภรรยานะคะ ซึ่ง จะมีการคุยจะมีการเคลียร์ไม่ว่าคุณกับเขาจะแต่งงานกันหรือเขาเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะจะต้องมีการคุยจะต้องมีการเคลียร์กันในช่วงลูปครึ่งแรกของเมษายนนี้นะคะนี่คือพลังงานของคุณกุมที่มี relationship อยู่ทีนี้เรามาเช็คพลังงานของคุณกุมที่เป็นโสดกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างในช่วงต้น เมษายนนี้นะคะ คุณกุมที่เป็นโสดนะ ใบนี้ละกัน Page of Cups ใบแรกดูคุณ ค่อนข้างจะลันลาพอสมควรนะคุณกุมที่เป็นโสดอาจจะโสดแล้วไม่เครียดก็ได้นะจ๊ะ ทีนี้เรามาเช็คพลังงานต่อว่า Page of Cups เป็นไพ่ตัวแทนของคุณนะเกิดอะไรขึ้นสืบต่อเลย King of Swords เอาละ เช็คต่อ Page of Pentacles วิ คนเยอะจังเลยหรือว่าจะเนื้อหอม The Tower เกิดอะไรขึ้นเอ่ย Hangman แสดงว่าคุณกุมอาจจะ มีใครบางคน เข้ามาแต่ดูเหมือนกับคุณไม่สนใจนี่ไง Hermit คุณไม่สนใจอาจจะเป็นคนที่เคยทำร้ายคุณเอาไว้อาจจะเป็นคนที่มีพลังงานของเด็กหรืออาจจะเป็นเด็กกว่านะคะแล้วดูคุณกุมจะเด็ดขาดกับคนนี้พอสมควร Ten of Swords เอ้ย Ten of Wands คุณมี Ten of Wands 2 ใบ คุณไปเรื่องงานแน่นอนแล้วนะ คุณไปเรื่องงานใช่อันที่หนึ่งอันที่สองคุณถึงจุดที่จุดหมายปลายทางของการตัดสินใจได้แล้วว่าคุณจะไปต่อและจะไม่สนใจใครก็ตามที่ทำให้คุณเหนื่อยใครก็ตามที่เคยหักหลังคุณนะคะใครก็ตามที่คิดไม่ซื่อและเคยเล่นไม่ซื่อกับคุณไว้นะใครก็ตามที่เคยโกหกนี่ไง คุณบล็อก คุณไม่เอานะคุณไม่เอาจริงๆ โอเค เดี๋ยวเช็คด้วยสำหรับนี้ว่าคุณกุมจะตัดสินใจยังไงนะคะในคุณกุมที่เป็นโสด แต่น่าจะตัดสินใจว่ามีแล้วไม่ดีไม่มีดีกว่าแล้วขอไปเรื่องงานดีกว่านะคะ Princess of Steps คุณไปเรื่องงานจริงๆคุณเน้นงานจริงๆเน้นเงินเน้นงานเป็นหลักคุณมี9เหรียญคุณมี10เหรียญ รวยนะจ๊ะโสดหล่อสวยและรวยมาก และคุณก็มี8เหรียญ <laughs> คุณมุ่งมั่นเรื่องงานจริงๆบ้างานไปเลยเลิศ เป็นการตัดสินใจที่ชาญฉลาดและเป็นผู้มีปัญญานะคะ Six of Cups คุณทิ้งความรักไว้เบื้องหลังถ้ามีใครบางคนกลับมาคุณก็ไม่เอาเพราะว่าคุณไม่เชื่อใจเขาอีกต่อไปเขาเป็นคนที่เคยทำร้ายคุณกุมมาก่อนนะคะ เช็คต่อไม่รอแล้วนะถามจักรวาลดีกว่าว่าคุณกุมจะตัดสินใจยังไงในคุณกุมที่เป็นโสด ใบแรก Pay attention to your red flag ไหม ทฤษฎี A ที่ทำงานนะ Sign are questioning you นะอะไรก็ตามแต่ให้รู้ไว้เลยว่าคนที่เข้ามานะคะ ถ้าเป็นคนเก่าๆเขา ยังเคลียร์ของเขาไม่ได้ยังไม่แห้ง นะคะ Forgive and learning Forgive and learning น่าจะเป็นการ forgive and learning ในอดีตที่ผ่านมาผิดต้องเป็นครูและ forgive ให้อภัยตัวเองซะแล้วไปต่อ engagement engagement นี่อาจจะไม่ได้หมายถึงการมี commitment กับใครบางคนแต่อาจจะหมายถึงการมี commitment กับงานไปเลยนะคะถ้าเขามาขายฝันคุณก็อย่าเพิ่งเชื่อเพราะว่า pay attention to your red flag ให้ ดูธงแดงไว้ให้ดี มันมีการโบกสะบัดธงแดงเป็นคำเตือน นะคะ ฟังเขาก่อนก็แล้วกันแต่ว่า แม่มดว่า ยังไม่น่าจะลงตัวในเรื่องความรักเพราะว่าเขา ถ้าเขาเคยเป็นลักษณะของแต่งงานเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยาเขามีลูกด้วยกันอย่างเงี้ยมันยากที่เขาจะขาดเขาจะแห้งกันได้ง่ายๆยังไงเขาต้องผูกพันกันไปชั่วชีวิตในความเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ หรือคุณกับเขาก็เช่นเดียวกัน ครูบาอาจารย์บอกใบแรกความสำเร็จ พูดถึงคุณกุมที่เป็นโสด ท่านบอกเรื่องความสำเร็จแก่คุณ โอเค ท่านให้เลือกระหว่าง ไม่ได้ระหว่าง ครูบาอาจารย์บอกว่าจงเลือกความสำเร็จเถอะเพราะว่าคนคนนี้ ไม่น่าจะใช่คนที่เคยเลิกลาหย่าร้างคนที่เคยไม่เห็นค่าของคุณกุม ไม่ควรให้โอกาสอีกนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์จะเตือนและจักรวาลก็เตือน pay attention to your red flag ความหมายคือถึงแม้จะเป็นคนที่คุณเคยแต่งงานเคยคิดจะ เคยมั่นหมายเคยคิดจะสร้างครอบครัวนะคะ อาจจะ ไม่สามารถนำพาคำตอบสุดท้ายให้คุณกุมได้ เพราะฉะนั้น ไปเล่นน้ำกันดีกว่าคุณกุมนะจ๊ะ ไปสาดน้ำให้สบายใจ แล้วยังไงก็ตามแต่นะ เรามาตามกันใน EP 12.1 ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคุณกุมสำหรับคุณกุมที่มีความรักดีๆอยู่ อย่าลืมทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมขันนะจ๊ะ คุณกุมที่จะ มาปรึกษาแม่มด ส่งมาแต่รูปก็พอนะจ๊ะ วันเดือนปีแม่มดไม่ต้องใช้โอเค แล้วก็ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ในเพจและในช่อง YouTube แม่มดSARAHขอบคุณรีวิวแม่นวัวตายควายล้มในเพจแม่มดSARAHและยังไงเราเจอกันที่ EP 12.1 หลังจากตัวดำปี บ๊ายบายเจอกันค่ะ